พระพุทธเจ้าก็สอนมาถูกต้องนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดในชีวิตของเรามันเกี่ยวกับกรรม ที่ของเราสั่งในชาติก่อนใช่ไหม อะ
อยากไปรู้อยากไปไหน ทำเวลาหากิน
บังสองหน้า
ไปเอาน้ำ หมดหรือยัง
กลัวเสียเวลามากก็ ออกจากวัดก็ไปเข้าไหนเลย <laughs> รีบเลยกลัวค่ำก่อน เพราะว่านัดกันบ่ายเท่าไหร่บ่าย 3 โมงหรือบ่าย4
ใกล้จะค่ำแล้ว
โมง
ค่ำแล้วเลย
ครับ
มาจากวัดไหน
จากวัด ผาบ่องครับผม หลวง ปู่หัดบอก พุทธอะไรเอราวัณ
เอ้ยเหรอที่จังหวัดไหน
อยู่เอราวัณนะครับอำเภอเอราวัณ
อำเภอ
ครับ เมื่อเช้านี้ก็จังหัน ภูผาเกิ้ง หลวงพ่อสุบรรณภูผาเกิ้ง อำเภอเวียงเก่าครับ ไม่รู้จัก <laughs> ไปกราบสรีระหลวงพ่อขันตีครับ3 วัดและมาครับในวัดที่4
วัดที่ก็แปลว่าอยู่เข้าแล้วนะ คนไหนเป็นผู้นำ
ผมครับ
มาที่วัดนี้ทำไม นี่มันวัดเล็กๆนี่นะมันเห็นว่ามันรถเต็มนะ รู้จักวัดนี้ได้อย่างไร
ก็ เคยมาวัดไอ้นี่ครับผมเคยมาวัด ตากบาตรครั้งแรกก็ทำกองเพล
ทำตรงถึง
ครับแล้วก็เห็นหลวงพ่อเดินออกไปบิณฑบาตก็ได้ใส่บาตรอยู่ตั้งแต่นานแล้วล่ะครับ
โอเคมีเรื่องอะไร
ครับ
มา คนเยอะๆมาจากจังหวัดไหน
ก็กาฬสินธุ์ครับผมอำเภอสมเด็จกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
ครับ อำเภอสมเด็จ
มาไกลนะฮะกาฬสินธุ์ก็อย่างน้อยก็5 ชั่วโมงนะ
ครับ
แต่วันนี้จะกลับเหรอ
ครับก็จะกลับนู่นแหละครับผมจะเป็น
กลับกาฬสินธุ์เหรอที่
อยู่สมเด็จครับอยู่ประมาณ3 ชั่วโมงกว่าประมาณ
3 ชั่วโมงเองอ๋อ
ครับ
โอเค <coughs> ขับเร็วนะ ขับ200 กิโล
ครับ
<laughs> นะไม่ต้องใส่หน้ากากใส่ทำไมอ๋อ ฮะ
ไม่ต้องใส่หน้ากาก
หน้ากาก เนี่ย มันผ่านไปนานแล้วนะฮะยังใส่หน้ากากอยู่ยังติดนิสัยอยู่ฮะ เนี่ยมันกลัวนะกลัวอะไรฮะกลัวตายเหรอ ฮะ เมื่อกลัวตายมันต้องเกิดฮะมันไม่เกิดไม่ตายเวลาเกิดมาแล้วนะมันก็ต้องตายฮะกลัวทำไมฮะ เวลาตายไปแล้วจะเกิดใหม่ฮะกลัวอะไรฮะ ฮะ เนี่ย ไม่ใช่ชาวพุทธเหรอฮะเคยได้ยินไหมฮะคนไหนที่เกิดมาก็ต้องตายใช่ไหม ฮะ <coughs> แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนว่าของเราตายเพราะว่าหัวใจวายเพราะมะเร็งเพราะโควิดเพราะนี่เพราะโน่นฮะ ของเราตายเพราะว่าหมดอายุกรรม ฮะ เคยได้ยินนะฮะ แต่ไม่เชื่อ <coughs> ไม่ได้เชื่อหมอฮะ หมอในโรงพยาบาลบอกว่าอย่าทำอันนี้เอาก็ฮะ อย่าทำอันโน้นอย่าต้องกินยานี่ต้องกินยาโน้นฮะฮะ แต่ไม่มีใครเชื่อพระพุทธ หมอใหญ่พระพุทธเจ้าฮะ พระพุทธเจ้าก็สอนมาถูกต้องนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดในชีวิตของเรามันเกี่ยวกับกรรม ที่ของเราสั่งในชาติก่อนใช่ไหม ฮะ แล้วมันแก้ไม่ตกนะ ชาตินี้ฮะ กรรมที่สั่งชาตินี้ก็ต้องรับชาติหน้าฮะ ไม่เชื่อ <laughs> บางทีเวลา <coughs> กำลังทำบุญใหญ่ทำบุญใหญ่นะที่วัดนี้ออกจากวัดนะซื้อลอตเตอรี่นะคิดว่านะมันกลับมาทันทีเหรอฮะ มันชาวนาก็รู้นะวันนี้ก็ปลูกข้าวนะตอนเย็นก็กินไม่ได้นะ มันก็ต้องรออย่างน้อยก็6 เดือนฮะ ก่อนเกี่ยวข้าวได้แต่ปุ้นนะมันรับทันทีนะแต่บาปไม่อยากรับทันทีใช่ไหม เหมือนกันนะ กรรมนี่สำคัญที่สุดนะกรรมทำให้เรานะเมื่อที่เกิดชาติก่อนนะทำให้เราอายุยืนหรืออายุสั้นฮะมีทำให้เรามีโรคนี้โรคโน้นโรคนั้นฮะหรือไม่มีโรคเลยฮะบางคนไม่เคยมีโรคนะ <coughs> และตายอายุยืน ทำให้เราเป็นรวยหรือสวยงามหรือไม่สวยงามนะนักเรียนนะฮะนี่มันเกี่ยวกับกรรม นะ มันไม่เกี่ยวกับออกกำลัง <laughs> เดี๋ยวนี้เห็นว่ามันคนไทยมันตามฝรั่งนะ มันฝรั่งมันโง่เขลาฮะแล้วทำไมของเราตามคนโง่เขลาฮะ เห็นไหมฝรั่งกำลังทำอะไรรู้จักแต่สงครามใช่ไหมฮะ ฆ่าคนนี่เรื่องนี้เก่งมากนะฝรั่งฮะ เนาะแล้วทำไมต้องตามเขาด้วยนะของเรามีชาวพุทธนะของเรามีศาสนาพุทธคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าฮะจะไม่เชื่อละฮะ ไม่เชื่อมันยาก อยากได้อยากได้อยากได้เนี่ยนะมันเรียกว่าความโลภนะความโลภทำให้เราเป็นทุกข์ฮะนะอยากได้นี่อยากได้โน่น ไม่อยากได้โน่นฮะ <coughs> ไม่พอใจเรื่องนี้ไม่พอใจเรื่องโน่นก็ทำให้เราเป็นทุกข์เป็นอริยสัจที่สองฮะทุกขังนะอริยสัจที่หนึ่งทุกขังอริยสัจจังฮะทุกขังก็รู้จักทุกข์นะ ตอนเช้าเดินขึ้นมาไม่อยากลุก ก็เป็นทุกข์แล้ว ฮะ <laughs> ฮะอยู่ข้าวก็เป็นทุกข์ฮะอยู่น้ำก็เป็นทุกข์ปวดขี้ก็เป็นทุกข์นะอยู่นอนก็เป็นทุกข์ฮะแล้วของเรารู้จักแต่วิธีระบายทุกข์เหรอ อยู่ข้าวก็กินฮะอยู่น้ำก็ดื่มฮะปวดขี้ไปสุขาฮะเนี่ยอยู่นอนก็ไปนอนนะไม่นะสุดท้ายก็ไม่รู้จักทุกข์จริงๆฮะนี่เป็นทุกข์ทางกายนะไม่ยังไม่ พูดถึงเรื่องทุกข์ทางใจนะไม่ชอบอันนี้ก็ทุกข์ใจนะไม่ชอบอันโน้นก็ทุกข์ใจอยากได้นี่ก็ทุกข์ใจฮะ อยากได้เงินอยากได้เงินเงินก็ไม่พอทุกข์ใจฮะอยากได้รถใหม่ทุกข์ใจอยากได้บ้านใหม่ทุกข์ใจอยากได้ผัวใหม่ทุกข์ใจ อยากได้เมียใหม่ทุกข์ใจฮะเนี่ยก็เหมือนกันนะฮะนี่ คนไหนที่แต่งงานก็พอใจแล้วฮะนี่นะผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงผู้ชายก็เป็นผู้ชายเหมือนที่ลุงตาก็พูดนะผู้ชายก็มีเอาทำไมเอาเยอะทำไมฮะนะผู้ชายก็เหมือนกันฮะ ผู้หญิงก็เหมือนกันนะเดี๋ยวนี้ก็หา มีเมียก็หาผัวหน่อยฮะนี่ มันหลายคนนะเคยเห็นอยู่นะผู้หญิงนะอาจจะไม่อยู่ในเขตนี้นะ แต่เห็นอยู่ในอุดรนะฮะผู้หญิงที่มีฝรั่งนะฝรั่งก็มา2 เดือนนะหนึ่งคนนะ2 เดือนต่อไปแล้วก็หนึ่งคนนะ2 เดือนต่อไปก็หนึ่งคนสุดท้ายก็หาคนเมียฝรั่งก็ไม่มาก็มีผัวไทยฮะ